อย่างเงี้ยระเบิด โอ้ยระเบิดแรงมากเลย โอ้ยพี่ลิงจะไม่รอดนะเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับแกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ไปอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ เย้ มาอยู่กันในด่าน Escape the Box นะคะ หรือว่าเป็นด่านที่เราจะต้องอยู่ในกล่องแล้วก็ผจญภัยกันนะ ซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยไปตามหาสีทั้งหมด 4 สีนะคะ แล้วก็ถ้าผ่าน4สีแล้วเนี่ยเราจะสามารถว้าไปอีกกล่องนึงได้ ซึ่งเราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ กับเพื่อนๆทั้งหมดที่มาเล่นกันนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยมีเพื่อนที่เขาเล่นเกมกันอยู่ 4 คนนะคะ ในเวลา 2 นาทีกว่า 3 นาทีอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เนี่ยเกสอยู่ที่ล็อบบี้นะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวต้องรอเพื่อนๆเขาเล่นกันเสร็จก่อน ไปดูดีกว่า เอ๊ะ ตรงนี้ดูได้หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้มีเป็นเล่นน้ำธรรมดาอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ย นาย ทำไมนายจมอยู่ตรงนี้ นายเป็นอะไรหรือเปล่า เกสเหยียบหัวดิ เหยียบหัว เหยียบหัว พี่ลิงพูดอะไรวะเนี่ย เอ้ย นี่ไงกล่อง เฮ้ย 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 มีกล่องว่ะ เฮ้ย อยู่ในกล่องเหอะ อยู่ในกล่องเลย โอเค ด่านมาแล้วนะคะ ด่านแรกเนี่ยเป็น crossroad นะคะ แล้วก็จะมีเหตุการณ์น้ำท่วม โอเค flood นั่นคือน้ำท่วมนะคะ โอเคเลย งั้น แล้วก็ด่านต่อไปเนี่ยเป็นซาวาน่านะคะ เหตุการณ์ก็คือไฟค่ะ มีเหตุการณ์เกิดไฟไหม้ขึ้นนั่นเอง โอ้โห เราน่าจะเห็นทุกด่านเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นด่าน บล็อกนะคะ แล้วก็มีฝนระเบิด โอ้โห เรามาที่ด่านแรกกันก่อนเลยค่ะ เป็นด่าน crossroad นะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมค่ะ เราจะต้องหาสีสี่สีนี้นะคะ ซึ่งก็คือสีแดงเขียวน้ำเงินเหลืองนะ โอ้โห เดี๋ยวเราถืออาวุธแป๊บ ถืออาวุธแป๊บ ไม่รู้ว่าเราจะต้องตีอะไรนะ แต่ว่าคือตอนเนี้ยแกขอขึ้นมาอยู่ด้านบนก่อน อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว อันนี้เนี่ยเราจะต้องตีตัวมันขึ้นมา น้ำมา น้ำมา โอเค เดี๋ยวรอน้ำลงแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะลงไปตีตัวตุ่นข้างล่างกันค่ะ เดี๋ยวตัวตุ่นมันจะขึ้นมาตรงรูนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ลิงตื่นเต้นเลย เดี๋ยวเลือดเก็ตลดเลย เห็นไหมเลือดเก็ตลดเลย ไม่ยอมรีบขึ้นไปบนบกเนี่ย โอเค เกตเจอรีบแล้วพี่ลิง โอเคนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาหาสีเหลืองกันได้แล้วนะคะ เราจะต้องร่วมมือกันนะคะ หาสีให้ได้ ซึ่งด่านนี้เนี่ย ว้ายน้ำมาหรือเปล่า เขาให้เราตีตุ่นน้ำมาจริงๆ น้ำมา โอเค เดี๋ยวเราหนีขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยเกตเก่งมากหนีขึ้นมาได้เลย โอเค ตัวตุ่นมา ตัวตุ่นว้าตีเลยตี ตีไม่ทัน <laughs> อุ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องรอตีตัวตุ่นนะคะมันไม่น่าใช่ตัวตุ่นแล้วล่ะคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบคนงกหัวออกมากวนๆเราไปงั้นๆน่ะ แต่ว่าอีสามอันนี้เนี่ยกิ๊ยังไม่เจอเลยนะเฮ้ยสีเขียวเหลืออันเดียวแล้วค่ะ ถ้าครบแล้วเนี่ยเราต้องว้าวว้ายน้ำจะมาน้ำจะมา คือว่าถ้าเกิดว่าเราหาครบทั้งสี่สีนะคะเราจะต้องไปตรงจุดวับตรงนู้นที่มันเขียนว่า launcher นะคะ โอเคเดี๋ยวตุนตุนตุนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีเอ้ยเรียบร้อยเราได้สีเขียวแล้วนะคะเราไปจุดวาร์ปไปที่สวาน่ากันเลยค่ะที่เขาโฆษณากันไว้ตอนแรกนะคะ อันนี้คือสวาน่าค่ะแล้วก็เก็บไอ้ที่ถืออันนี้เอาไว้แล้วก็อันนี้จะเป็นฝนไฟนะคะซึ่งเดี๋ยวเก็ตหลบไปก่อนดีกว่า เขาบอกว่าให้ตามหาสีทั้ง4สีนะคะโอเคแล้วก็ให้วาดภาพเหรอ paint เหรอเนี่ยเขาเขียนว่า painting นะคะให้ระบายสีลงไป เอ๋ยเจอแล้วเจอ painting ตรงนู้นแล้วค่ะโอเคได้เลยเราจะต้อง painting เนี่ยให้ครบทั้งหมด4อันนะคะเพื่อนๆจะต้องมาช่วยกัน โอเค อันแรกเนี่ยสีเขียวเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลงเขียวไปเลย น้ำเงิน น้ำเงินแดงโอ้โหแดงอันแรกเลยแดงอันแรก คิดกดเลยตลอดเลยนะคะแล้วก็ม่วงค่ะ อึบแล้วก็เหลืองยาวเลยนะเหลืองยาวเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเหลืองไปไหนอะ เหลือง โอเค เหลืองอุ้ยเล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 ย แล้วก็แดงค่ะแล้วก็น้ำเงินหรือเปล่า เรียบร้อยค่ะเกดได้สีเขียวแล้วค่ะวู้ฮู้เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเกดไปยืนตรง launcher เลยดีกว่าเพราะว่าเพื่อนของเราเนี่ยน่าจะกำลัง ตั้งใจในการกดสี <laughs> เกดก็ไม่แน่ใจโอ้โหไฟไหม้ทั่วไปหมดเลยนะคะตอนนี้มีไฟเนี่ยร่วงลงมาจากว้ายเรียบร้อยผ่านแล้วโอเคค่ะด่านต่อไปมาแล้วนะคะเป็นชื่อด่านว่า Dynasty ค่ะแล้วก็อุปสรรคเราก็คือแสงเลเซอร์นั่นเองแล้วก็กล่องต่อไปนะคะ อ้าว ยังไม่บอกค่ะบอกแค่กล่องแรกเท่านั้นเองว้ายแสงเลเซอร์โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร อ๋อเราต้องเก็บกระดูกค่ะแล้วก็ไปให้หมากิน แล้วหมาอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหแสงเลเซอร์โคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัวอีกตัวไปไหน อีกตัวไปไหนอีกตัวอยู่ ดันไง โอ้โหอันนี้คือด่านอะไรกันนี่โอ้โหสวยงามสวยงามโอ้โหโอ้โห อันนี้เนี่ยเขาจะให้เราไปหานะคะ สีนู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอสีแดงแล้ว อันนี้แค่หาเฉยๆนะคะ ไม่น่ายากมาก โอเค สีแดงอยู่นี่ ฉันเจอแดงแล้วนะ ที่เหลือพวกเธอต้องหากันแล้วล่ะ เพราะฉันเจอแดงแล้วไง โอ้ยเขียวเขียวเขียวก็ได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเกตมองรอบๆแป๊บ เอ๊ะน้ำเงินน้ำเงิน โอเค เราเจอน้ำเงินแล้ว โอ้โห น้ำเงินอยู่ในรูข้างในเลยนะ โอ้โห ทุกอย่างจะพังลงมาไหม เอ๊ะ แล้วเราจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย ตรงนี้มีรูแล้วค่ะ ตรงนี้มีรูเราเข้าไปได้ เข้าไปได้ไหมเนี่ย เอาไม่ได้ แล้วเขาจะเข้าไปเอายังไงวะ อ๋อ นี่ไง เราต้องปีนขึ้นไปนะคะ อ๋อ นี่ไง มีเพื่อนกระโดดไป เราจะไปเอายังไง เกต้องเป็นผู้เสียสละใช่ไหม ว้าวช่วยด้วย โอเคค่ะ เกสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครรักพี่ลิงชอบพี่ลิงนะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยแล้วเราจะขึ้นไปยังไง โอ้โห ตรงนู้นเนี่ย ตรงนู้นเนี่ย พี่ลิงเห็นไหมอ่ะ เห็นแล้ว อย่าไปใกล้มันนะ เอ้ยมันมีคล้ายๆกับลาวาร่วงลงมาด้วยอ่ะ เอ๊ะเราจะขึ้นไปบนนี้ยังไงคะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราต้องมองไปรอบๆแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ต้อง2 นาที 2 นาที อ๋อ นี่ไง เราต้องขึ้นจากตรงนี้นะคะ แล้วก็โดดไปนู่นเลยป่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย แกต้องทำให้นายชนเราทำไมนะ แกต้องทำให้ได้นะ พี่ลิงเชื่อใจนะ ห้ามร่วงนะ พี่ลิงกระโดดเองไหมอ่ะ เนี่ยนะ ถ้าพี่ลิงโดดเองนะ พี่ลิงถึงนานแล้ว มั่นใจ ชีมั่นใจ ฮึบ โอเค อีตรงนี้มันเอาปิดไปได้ไหมนะ เหมือนจะ ว้าว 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 ไม่ร่วงเว้ย เฮ้ย เราไปทางลัดได้ป่ะพี่ลิง อ้ายไม่ได้ เห็นไหมเราร่วงน้ำตายเลย โอ้โห เกดเนี่ยชอบขี้โกงตลอดเลย เกดต้องไปทางโน้นเด้ โอเค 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 เดี๋ยวเราจะโดดกันไปอีกตั้ง1 นาทีกว่านะ โอเค ไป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  โอเคค่ะ เรามากระโดดกันใหม่นะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราร่วงกันไปเลยนะ เย่เย่พี่ลิงบอกแล้วว่าให้กระโดดดีๆ แกก็ไม่เคยกระโดดดีสักทีหนึ่งพี่ลิงจะต้องตายตลอด ตายตลอด โอเค โอ้ มีคนร่วงด้วย ฮ่า มีคนร่วง ว้าย แล้วก็ร่วงเหมือนกันเลย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย